คนที่มากมาย ได้แต่รอรู้สึกเหงาอยากให้มีใครใส่ใจ เปิดใจพร้อม เพื่อรับรู้เรื่องใหม่ ขอบคุณเธอที่เข้ามามอบรอยยิ้มและความห่วงใย อ้าวช่วยกัน สิ่งดีๆมีได้ทุกวัน อบอุ่นมั่นใจเสมอ แค่ได้รู้จักเธอ โลกก็พลันสดใส ต้องอยู่ในใจ สิ่งที่เธอให้ รู้สึกดี คิดถึงวันที่เธออยู่คอยเคียงข้างกันฟ้าก็ดูสดใสเมื่อเราเดินด้วยกัน เกิดสิ่งดีๆมีได้ทุกวันเพราะเธอ ยิ่งเนิ่นนาน ก็รักขึ้นมากมาย เติมความฝันสู่จุดหมายแค่เธอนั้นเคียงข้างตลอดไป สิ่งดีๆมีได้ทุกวัน อบอุ่นมั่นใจเสมอ แค่ได้รู้จักเธอ โลกก็พลันสดใสเข้าท่าพร้อมกัน ต้องอยู่ในใจ สิ่งที่เธอให้ รู้สึกดี คิดถึงวันที่เธอได้คอยเคียงข้างกันฟ้าก็ดูสดใสเมื่อเราเดินด้วยกัน เกิดสิ่งดีๆมีได้ทุกวันเพราะเธอ สิ่งดีๆมีได้ทุกวัน อบอุ่นมั่นใจเสมอ แค่ได้รู้จักเธอ โลกก็พลันสดใส ต้องอยู่ในใจ สิ่งที่เธอให้ รู้สึกดี คิดถึงวันที่เธออยู่คอยเคียงข้างกันฟ้าก็ดูสดใสเมื่อเราเดินด้วยกัน เกิดสิ่งดีๆมีได้ทุกวันเพราะเธอ สิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ได้จากเธอ ยิ่งได้พบยิ่งได้เจออบอุ่นใจสิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ได้จากเธอยิ่งได้พบยิ่งได้เจออยากอยู่ตลอดไป ขอบคุณครับ ขอบคุณด้วยครับพี่ก้องสหรัถนะครับขอเสียงกรี๊ดดังๆให้ก้องในใจอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ครับผมและก็ขอเรียนเชิญนะครับน้องซาร่าด้วยขอเสียงกรี๊ดให้กับน้องซาร่าอีกครั้งหนึ่งด้วย ครับผม อ่ะก็ไหนๆอยู่ตรงนี้แล้วนะครับในช่วงท้ายก็ให้ได้ฝากอะไรกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับน้องซาร่าวันนี้มีแฟนๆมาเจอกันด้วยเยอะแยะเลยอยากบอกอะไรเป็นพิเศษหรือแม้แต่มีผลงานอะไรช่องทางการติดตามต่างๆได้เต็มที่ครับ
โอเคค่ะ หนูขออนุญาตฝากผลงานแล้วกันค่ะ พอดีเพิ่งปล่อยซิงเกิลล่าสุดไปมีชื่อว่าคนที่รู้สึกไปแล้วค่ะ ทาง YouTube แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลย แล้วก็กำลังจะปล่อยเพลงใหม่อีกแล้วค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะใน channel ซาร่าซาโลล่าค่ะ
ครับผม ครับพี่ก้องด้วยครับให้พี่ก้องฝากเชิญชวนสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับแคมเปญร่วมกับ CIMB ไทยวันนี้เลยก้องในใจนี่แหละฮะ
อยากจะเชิญชวนทุกคนมาอยู่กับ CIMB นะครับ ทุกอย่างในชีวิตในเรื่องการเงินคุณจะง่ายมาก
โอ้โห
ง่ายขึ้น ต้มบะหมี่ยังไม่ทันเสร็จ เราซื้อหุ้นขายหุ้นเสร็จแล้วครับ
อืม
ง่ายมากเข้ามาอยู่ได้เลย
และเสียงนี่แบบว่านุ่มชวนให้ฝากเงินเหลือเกินพ่อเอ้ย
รับรอง อ๋อ แน่นอน
โอ้โหพ่อคุณเอ้ย
<laughs> ครับผม
ครับผมอยากรู้เป็นยังไงก็ต้องลองครับแล้วลองสอบถามกันกับทาง พี่ๆน้องๆของ CIMB ไทยดูก็ได้
ได้ ครับ
ค่ะ
นะครับสารพัดเลยนะครับในทุกรูปแบบของผลิตภัณฑ์การเงินรวมถึงหุ้นกู้ซื้อง่ายขายได้ผลตอบแทน 2-5% ต่อปีนะที่ธนาคาร CIMB ไทยครับ